สวัสดีครับ อยู่กับนาเบิร์ตจาก ZoomCamera แล้วก็อยู่กับน้องจูนของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนาเบิร์ตก็มาพร้อมกับเลนส์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sigma อย่างตัว Sigma 50 f 1.2 เดี๋ยวนาเบิร์ตจะไปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันว่าไอ้เจ้า 50 Sigma f 1.2 รุ่นนี้นะครับผมมันดีสมชื่อและก็สมการรอคอยของชาว Sony มากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมต้องขอฝากช่อง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมแล้วก็ช่องอีกช่องทางหนึ่งของน้องจูนั่นก็คือ
ถ่ายไงได้งี้ใน TikTok นะคะแล้วก็สามารถติดตามถ่ายไงได้งี้ได้ทุกช่องทางของ
ครับผม
ZoomCamera เลยค่ะ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม กับ Sigma 50 f 1.2 หลังจากที่เบิร์ตได้เลนมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรครับชวนน้องจูนออกไปทำการถ่าย portrait กันทันทีด้วยความที่มันเป็นช่วงระยะ 50 มิลซึ่งเป็นระยะครูของใครหลายๆคนนะครับหลายๆคนเนี่ยก็มักจะเอาไปใช้ในการถ่าย portrait เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องถอยห่างจากนางแบบมากจนเกินไปประกอบกับว่าเจ้า Sigma รุ่นนี้นะครับมันมาพร้อมกับค่า f 1.2 ซึ่งมันทำให้เวลาที่เพื่อนๆทำการถ่าย portrait นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ในส่วนของตัวหน้าชัดหลังเบลอได้เป็นอย่างดีและสามารถทำเบลอฉากหลังให้แบบว่ามีความนุ่มนวลได้แบบง่ายมากนะครับผมผิดจากเลนส์ที่มีค่า f 1.8 ที่หลายๆคนจะนิยมใช้กันอยู่แล้วประสิทธิภาพของการใช้เลนส์ที่มีค่า f 1.2 นะครับผมมันจะช่วยเพิ่ม Impact ให้กับตัวนางแบบโดยเฉพาะการดึงความน่าสนใจของตัวแบบให้หลุดออกมาจากฉากหลังได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับใครที่เคยใช้ f 1.2 หรือ f กว้างๆมานะครับจะรู้ในส่วนนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะบางครั้งนะครับผมเราก็ไม่ได้ต้องการให้ตัวฉากหลังของเรานะครับผมมาดึงสายตาหรือแบบว่ามารบกวนกับตัว subject ของเรายิ่งบางคนที่แบบว่า subject มีการเช่าชุดที่แบบว่ามีราคาแพงๆเพื่อมาถ่ายภาพทั้งทีนะครับผมแน่นอนครับ นางแบบเองก็อยากจะให้ตัวเองมีความโดดเด่นมากกว่าฉากหลังที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังนั่นเองซึ่งในวันที่นาเบิร์ตได้นำเจ้า Sigma 50 f 1.2 มาถ่ายน้องจูนนะครับก็ได้มีการประกบคู่กับกล้อง Sony อย่างตัว Sony A7CR ซึ่งเป็นกล้องสาย Hi-Res ของทาง Sony แล้วก็เป็น Full Frame ด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้นะครับผมนาเบิร์ตกล้าตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้เลยว่า Sigma 50 f 1.2 รุ่นนี้มันรองรับกับกล้องสาย Hi-Res หรือเปล่านาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่ารองรับนะครับเพราะว่าภาพทุกภาพที่นาเบิร์ตเอามาให้กับเพื่อนๆได้ดูในคลิปวันนี้นะครับผม ถ่ายที่ 60 ล้านทุกใบนะครับผมไม่มีการลดทอน detail อย่างแน่นอนนะครับเรียกได้ง่ายๆว่า 60 คือ 60 มาแบบจัดเต็มให้กับเพื่อนๆได้ดูแบบเต็มตากันเลยทีเดียว เจ้า Sigma รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเลนส์ที่ถูกจัดอยู่ในซีรีส์ Sigma Art ด้วยเช่นกัน ซึ่งพอมันอยู่ในซีรีส์ Art นะครับผมแน่นอนครับว่าการันตีเรื่องการถ่ายทอด detail ต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องความคม หรือถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยมันคมจริงหรือเปล่าเหมือนหรือนาเบิร์ดแค่อำเล่นหรือเปล่านะครับผมอ่ะนาเบิร์ดซูมให้ดูก็ได้ นะครับที่ f1.2 นาเบิร์ดบอกได้เลยว่าคมตาแตกนะครับผมนะนางแบบมีการต่อขนตามีการ ทามาสคาร่าอะไรไว้ยังไงนะครับผมนะมันโชว์ detail ออกมาได้อย่างจัดเต็มแน่นอนนะครับผมนะแต่นะครับผมบางนางแบบบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะแม้ว่าจะเปิด 1.2 มันก็พร้อมที่จะแสดงผลในส่วนนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผมไม่มีการไปแบบว่า คมแค่ตรงนั้นและตรงนี้จะนวลๆไม่มีเวลามันคมมันคมแบบกริบไปเลยนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้นะครับเวลาที่ถ่าย portrait นะครับผมนะหลายคนนะครับผมก็มักจะเอาเลนส์นะครับผมไปถ่ายพวกย้อนแสงด้วยเช่นกัน เจ้า Sigma รุ่นนี้เนี่ยมันก็ยัง เก็บ detail ต่างๆออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะพวกอาการที่แบบว่า low contrast เวลาที่มันเจอแสงปะทะอะไรพวกนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ายังดีอยู่นะครับผมไม่ได้แบบว่าสูญเสีย detail หรือสูญเสียรายละเอียดจนแบบว่าภาพมันเอาไปใช้งานไม่ได้หรือว่าติด soft ไปเลยนะครับผมไม่ได้แบบมีอาการในลักษณะแบบนั้นนั่นเองใครที่มั่นใจแล้วแหละว่าเฮ้ยฉันเป็นสาวก Sigma และแบบว่าเฮ้ยฉันมั่นใจว่าฉันจะซื้อแน่นอนนะครับผมนะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณได้เจอเลนส์รุ่นนี้แน่นอนในงาน Zoom Camera ที่จะจัดขึ้นที่เกตเวย์เอกมัยเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีเอกมัยและแน่นอนว่าไอ้เจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมจะไปปรากฏให้กับเพื่อนๆได้ลองสัมผัสกันอย่างแน่นอนนั่นเองลองกันอย่างจุใจแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนพวกเราได้ที่งาน Zoom Camera Fair ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่โดนนาเบิร์ตตกหรือโดนนาเบิร์ตป้ายยาแล้วนะครับผมคุณหยุดอยู่แค่ตรงนี้แต่ถ้าใครที่คิดว่าฉันอยากรู้แบบเบื้องลึกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมนะคุณรอ section ต่อไปได้เลย พอพูดถึงความเป็นเลนส์ 50 มิลที่มาพร้อมค่า f1.2 แล้วจะขาดเลนส์รุ่นนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Sony 50 f1.2 GM ซึ่งในการ test เปรียบเทียบระหว่างตัว Sigma ก็ดีหรือตัว Sony เองก็ดีนะครับผมนาเบิร์ตก็ได้มีการ test ในหลายๆสถานการณ์โดยมีการ setting นะครับให้มีความเหมือนทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่งตัว โหมดนะครับผมนะค่า F ก็ดี Speed Shutter ก็ดี ISO ก็ดี White Balance ก็ดีนะครับผมเรียกได้ว่าเอาทุกอย่างให้เหมือนกันที่สุดนะเบิร์ตจะให้เพื่อนๆได้ดูภาพในแต่ละเซตต่อจากนี้ไป เพื่อนๆคิดว่าภาพตัวนี้ ใบไหนเป็น Sigma ใบไหนเป็น Sony อ่ะ ถ้ายังไม่รู้นะครับผมหรือแบบรู้แล้วนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับผมดูภาพถัดไปกัน ภาพถัดไปนะครับผมนาเบิร์ตจะเปลี่ยนอิริยาบถของน้องจูนกันนะครับผมเป็นในลักษณะที่เป็นแบบแนว headshot ต่อไปนะครับผมขอลองในลักษณะที่แบบว่า จ่อแบบ close up เข้าไปในระยะประชิดกันดู ภาพถัดไปนะครับผมเป็นในลักษณะของการถ่าย portrait แบบครึ่งตัว ประมาณนี้นะลองมาดูแบบเต็มตัวกันบ้างนะครับผม มันจะมี gap อยู่นิดนึงนะครับผมถ้าใครสังเกตดีๆ จะรู้เลยว่าไอ้ใบนี้คือ Sigma นะครับผมนะอ่ะนะเบิร์ตจะเฉลยให้ดูกันนะครับ ในแต่ละเซตนะครับผมนะ ใบที่ติด warm tone หรือติดโทนอุ่นนะครับผมใบนั้นคือภาพที่ได้จากเจ้า Sigma f 1.2 นั่นเองนะครับผม โดยในการ test ในแต่ละช็อตนะครับผมนาเบิร์ตได้มีการคุมตัวแปรต่างๆ ให้เหมือนกันที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่าย Color Profile ค่า Speed Shutter ค่า ISO ค่า White Balance นะครับผมเรียกง่ายๆว่าถ่ายออกมายังไงก็เอาให้เหมือนกันที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมนะมุมกล้องอาจจะเบี่ยงกันเล็กน้อยนะครับผมอาจจะแบบว่าอาจจะมีจังหวะที่แบบว่าลมมันพัดอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ผลทดสอบตรงนี้นาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่ามันเป็น fact จริงๆ ที่นาเบิร์ตแล้วก็ทีมงานได้ออกไป test มาให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน Sigma Art มันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเรื่องความคมเขาคมแบบคมกริบคมบาดนะครับผมนะและที่ f 1.2 ของทาง Sony เนี่ยมันจะเทียบชั้นกับทาง Sigma ได้ไหมนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมนะ มุมเดียวกัน setting เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกประการรวมไปถึงค่า f 1.2 นะครับนาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าถ้านาเบิร์ตไม่เปิดชื่อหรือไม่มีการแปะชื่อนาเบิร์ตกล้าพูดเลยเพื่อนๆเดาไม่ออกนะครับผมอ่ะเฉลยให้ดูกัน ถ้ามีการจับใบ test โดยที่ว่าคนที่ดูนะครับผมไม่ได้รู้มาก่อนว่าเป็นเลนส์ Sigma หรือเป็นเลนส์ GM นะครับผมนะเบิร์ตเชื่อเลยว่าแยกไม่ออก แต่ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเป็นจาก Sigma ก็ดี หรือจากทาง Sony เองก็ดีนะเบิร์ตก็ยังเชื่อว่าถ้าเป็นการทำ blind test อาจจะแบบว่าบางคนอาจจะมีแบบลังเล 50-50 อย่างแน่นอนนะครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของทาง Sigma นะครับผมนั่นก็คือมาพร้อมกับกลีบรูรับแสงทั้งหมด 13 กลีบด้วยกันนะครับผม แล้วมันดียังไงนะครับผมไอ้กลีบรูรับแสง 13 กลีบตรงนี้นะครับผมมันจะทำให้เวลาที่เพื่อนๆนะครับถ่ายภาพในลักษณะที่แบบว่าให้เกิด star effect หรือเกิดไฟแฉกมันจะเบิ้ลคูณ2นะครับผมตามทฤษฎีหรือตามหลักการแล้ว ถ้ากลีบรูรับแสงนะครับเป็นเลขคี่ ตัว ไฟแฉกมันจะคูณ 2 เข้าไป อย่างเช่น 13 กลีบหรือ 13 เบสมันจะกลายเป็น 26 แฉก ซึ่งตอนที่เบิร์ตได้กดถ่ายมานะเบิร์ตต้องเอานิ้วมานั่งนับแฉกดูว่ามันครบไหมนะครับผมซึ่งต้องยอมรับเลยว่ามันมาครบ 26 แฉกจริงๆนะครับผมนะซึ่งอันนี้นะครับผมแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เพราะนะเบิร์ตเชื่อว่าคนมีเลนส์50 1.2 ทั้งทีนะครับผมน้อยคนที่จะถ่ายไฟแฉกนะครับอันนี้กล้าพูด เพราะว่านะเบิร์ตส่วนตัวเวลามีพวกเลนส์ 1.2 1.4 หลายๆคนนะครับผมจะนึกถึงอย่างเดียวคือ Portrait 90%แน่นอนนะครับผมไม่ค่อยมีใครบอกว่าฉันจะซื้อเลนส์ f 1.2 หรือ 1.4 เพื่อถ่ายไฟแฉก ยอมรับเลยว่าน้อย แต่มันก็มีบ้างนะครับผมนะสำหรับโฟกัสนะครับของตัว Sony แล้วก็ของทาง Sigma ถ้าในสภาพแสงที่แบบว่าเป็นแบบ outdoor หรือแบบกลางแจ้งนะครับ ถ้ายิงแบบ blind test คุณแยกไม่ออกนะครับ อันนี้ส่วนตัวขนาดนะเบิร์ตยืนถ่ายเองให้ทีมงานยืนอยู่ข้างๆดูด้วยดูจากหลังจอเหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่บอกว่า ไอเลนตอนเนี้ยใช้ Sigma ไอตอนเนี้ยใช้ Sony แต่ละคนเดาไม่ออก พอตัดมาในส่วนของตัวที่แบบว่าเป็นในสภาพ low light หรือในสภาพแสงน้อยการโฟกัสของทาง Sigma นะครับผม ถ้าไม่บอกว่าเป็นของเลน Third Party นะเบิร์ตยังคิดเลยว่ามันเป็นโฟกัสในระดับเทียบเท่ากับเลนค่ายไปแล้วนั่นเอง พอพูดถึงเรื่องระบบโฟกัสนะครับ มันต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเลย เรื่องอาการโฟกัส bleeding รอบนี้ Sigma ทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในมุมเดียวกันนะครับผมนะเบิร์ตให้น้องจูนนั่งอยู่มุมหนึ่งแล้วปล่อยอีกมุมหนึ่งนะครับผมให้เป็นในลักษณะที่ว่าเป็นแบบ มีวัตถุ พอให้เห็นตรงขอบภาพนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมของ Sigma เนี่ยเวลาที่ย้ายจุดโฟกัสจากน้องจูนไปที่ฉากหลังและจากฉากหลังกลับมาที่น้องจูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีความ smooth คือโอเคแหละว่าอาการ perspective มันมีอยู่บ้างนะครับผมนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าแบบ เยอะแบบว่าเห็นแบบเด่นชัด ในขณะที่ตัว Sony ที่เป็น 50 1.2 GM นะครับ เวลามีการย้ายจุดโฟกัสจากทางน้องจูนไปที่ background และจาก background กลับมาที่น้องจูนนะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า ตัว Perspective ที่เป็นอาการของตัว Focus Breathing นะครับผมค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ด้วยความเป็นเลนส์ค่ายนะครับผมมันจะมีภาษีที่ดีกว่าอยู่หนึ่งเรื่องนะครับผมเพราะคือในตัวกล้อง Sony นะครับผมมันจะมีฟีเจอร์ที่จะช่วยลดอาการ Focus Breathing ที่เกิดจากเลนส์ได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าฟีเจอร์ในส่วนนี้นะครับผมนะมันจะรองรับเฉพาะกับเลนส์ค่ายเท่านั้นนะครับเลนส์ Third Party มันจะไม่ได้รองรับในส่วนนี้ พอพูดถึงเลนส์ f1.2 เนี่ยเรื่องนี้จะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่อง bokeh แน่นอนครับว่าจะ Sigma เองก็ดี แล้วก็ตัว Sony เองก็ดีที่ f1.2 นะทั้ง 2 รุ่นนี้ให้ bokeh ที่มีความสวยงาม และก็มีลักษณะ bokeh ที่มีความใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก แต่พอมา test ในลักษณะที่แบบว่ามีความละเอียดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในลักษณะของตัวเนื้อ bokeh ของตัว Sigma นะครับผม ต้องยอมรับเลยว่ามีความเป็น onion อยู่บ้างประปรายนะครับ แล้วก็ตัว bokeh ก็ยังเป็น bokeh แบบทรงวงรีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่นาเบิร์ตได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ พอมาเป็นในส่วนของตัวทาง Sony นะครับผมก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับผมในส่วนตัว onion นะครับผมนะซึ่งต้องยอมรับเลยว่า ถ้าไม่ได้ดูแบบจับผิดหรือแบบว่าเอามาดู blind test ซ้ายขวา และแบบปิดป้ายชื่อเอาไว้ นะเบิร์ตก็ยังพูดคำเดิมว่าคุณทายไม่ถูกแน่นอนนะครับผมถ้าคุณแบบไม่เคยสัมผัสเลนส์ทั้งสองรุ่นนี้มาก่อน เรื่องอาการคลาดเคลื่อนต่างๆของเจ้าเลนส์ Sigma ซึ่งอันนี้นะเบิร์ตต้องออกตัวก่อนนะครับว่ามันเป็นเลนส์ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา เพราะฉะนั้นนะครับผมณปัจจุบันณวันที่นะเบิร์ตได้ test ตรงนี้ มันจะยังไม่มีในส่วนตัว lens correction ให้ทำการแก้ไขในส่วนต่างๆของตัวเลนส์ทำให้มันพร้อมที่จะฟ้องอาการคลาดเคลื่อนต่างๆออกมาแบบ จัดหนักจัดเต็มมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเรื่องอาการ ghost กับ flare เวลาที่ถ่ายย้อนแสงนะครับทั้ง Sigma ทั้ง Sony นะครับผมยอมรับเลยว่ามีด้วยกันทั้งคู่นะครับผมและก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับผมก็คือเวลาเจอแดดแรงๆนะครับผมไอแสงที่พุ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันจะมีริ้วๆตามออกมาด้วยเล็กน้อยนะครับผมแต่ตรงบริเวณจุดกำเนิดแสงเนี่ยมันจะมีเป็นวงๆใหญ่ๆอยู่ข้างในซ้อนอยู่บางๆให้เห็นอยู่แต่วิธีแก้มันแก้ง่ายนะครับผมก็คือขอแค่เพื่อนๆทำการเบี่ยงมุมหลบนะครับผมหรือแบบว่าหันเปลี่ยนมุมถ่ายหรือแบบว่าถ่ายตามแสงนะครับผมคุณก็จะไม่เจออาการ ghost กับ flare มารบกวนภายในภาพแต่อย่างใดแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ต่อเนื่องด้วยอาการ CA หรือการขอบม่วงภายในภาพถ้าดูแบบผิวเผิน คุณอาจจะไม่เห็นแต่ถ้าคุณดูแบบจับผิดคุณเห็นแน่นอนจะ Sigma หรือจะ Sony ก็มีปรากฏให้เห็นอยู่เหมือนกันเลนส์ที่มีค่า f กว้างๆนะครับผมมักจะประสบอาการ CA อยู่ พอสมควรด้วยเช่นกันนะครับผมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ Sony แล้วก็ Sigma 2 รุ่นนี้นะครับผมรุ่นอื่นๆก็มีปรากฏให้เห็นอยู่อาการขอบมืดนะครับวันที่นาเบิร์ตได้ถ่ายน้องจูนใน outdoor นะครับผมและเอาไฟล์มาดูเทียบกันนะครับ Sigma นะครับผมจะมี vignette ชัดเจนเลยทั้ง 4 มุมนะครับผมแต่อย่างที่นาเบิร์ตได้เกริ่นไปว่าถ้าคุณไม่ได้ถ่ายในลักษณะที่แบบว่าเป็นฉากหลังสีขาวนะครับคุณจะไม่ต้องกังวลกับอาการ vignette เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เราออกไปถ่ายนะครับผมมันพร้อมจะดึงสายตาของเรามากกว่าอาการ vignette ที่ปรากฏออกมาให้เห็นนั่นเองนะครับผมนะ และก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันอย่างตัวงานประกอบแล้วก็งานดีไซน์ของเลนส์นะครับตัว Sigma นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเห็นแวบแรกนะเบิร์ตคิดว่าเป็น 50 f 1.4 กลับชาติมาเกิดใหม่นะครับเพราะว่าทั้งลักษณะของตัว hood นะครับผมจนไปถึงตรงผิว body ดูผิวเผินนึกว่าใช่นะครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็น Sigma New Gen เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้คำว่า New Gen เนี่ยนะครับที่นาเบิร์ตได้พูดอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือเป็นเลนส์ที่มีการใส่พวกฟีเจอร์ที่มีความเหมือนกับเลนส์ค่ายในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Custom FN นะครับผมสวิตช์ Aperture Ring นะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าเทียบเคียงกับเลนส์ค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือสวิตช์อื่นๆอย่างเช่นพวกสวิตช์ Click on Click off สวิตช์ A F M F นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนตัวสวิตช์ที่ใช้ในการล็อกปุ่ม Aperture Ring ด้วยเช่นกันเรียกง่ายๆว่าเอา Sigma มาวางเทียบกับตัว GM นะครับผม งานประกอบรวบรวมนะครับผมมีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเรื่อง feeling นะครับผมนาเบิร์ตชื่นชอบ feeling ของทาง Sigma มากกว่านะครับผมเพราะถ้าใครเคยสัมผัสงานประกอบของ Sigma ตั้งแต่ที่ยังเป็น gen ของ DSLR มาโดยตลอดเนี่ยนะครับนะโดยเฉพาะยิ่งเป็นซีรีส์ Art ด้วยนะ งานประกอบอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมีความแน่น มีความแข็งแรงทนทานนะครับผมนะมันจะไม่ใช่แบบว่าน้ำหนักเบาๆนะครับผมแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับผมว่าน้ำหนักของตัว 50 1.2 รุ่นนี้ไม่ได้ถึงโล ซึ่งบางคนพอเห็น rumor ปุ๊บโอ้โหหนักเป็นโลแน่หนักกว่า GM แน่นอนนะครับผมนาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าน้ำหนักเทียบเคียงนะครับผมกับตัว G Master หลายคนยังติด ภาพของความเป็นเลนส์ Third Party แต่ในมุมของนาเบิร์ตด้วยความที่ว่าเขาเป็นเลนส์ออกมาใน New Gen ซึ่งออกมาด้วยกันอยู่หลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ พวก optic พวก performance ต่างๆนะเบิร์ตกล้าพูดเลยว่า Sigma ใน New Gen นะครับผมแทบจะเทียบชั้นกับเลนส์ค่ายในยุคปัจจุบันในหลาย ๆ รุ่น เผลอๆเลนส์ Sigma บางรุ่นนะครับผมสามารถที่จะทำ performance ได้ดีกว่าเลนส์ค่ายซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าความนิยมนะครับผมแน่นอนว่า User มักจะให้ภาษีที่ดีกว่าของตัวเลนส์ค่ายกันอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับในมุมของนาเบิร์ตนาเบิร์ตก็ยังขอพูดอยู่อีกครั้งหนึ่งว่า พอมันเป็นเลนในเกรดซีรีส์ Art นะครับผม performance ในด้านต่างๆของทาง Sigma ไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอน จะขอลองฟังความเห็นของน้องเฟิร์สแล้วก็พี่ปั๊บดูบ้างว่าหลังจากที่ได้ไปลองสัมผัสเจ้าตัว
อ่า
Sigma 50 1.2 เนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับเจ้าเลนส์รุ่นนี้ครับผมเริ่มจากน้องเฟิร์สก่อนเลยดีกว่า
โอเคที่ผมได้ลองผมอาจจะไม่ได้ลองเยอะ
ครับผม
แต่เท่าที่ผมได้ลองกับเจ้าตัว Sony A74R
ครับผม
ด้านความคมแน่นอนว่ามันทำได้ดีอยู่แล้ว เรื่องน้ำหนักค่อนข้างจะโอเค ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักจนเกินไป
อันนี้เรื่องน้ำหนักเนี่ย หลายคนพอพูดถึง Sigma ปุ๊บจะบอกเลยว่าหนักคือมันเป็นเหมือนแบบเป็น
ใช่
pain point ที่ทุกคนพอพูดถึง Sigma หนักแน่นอนแต่ตัวนี้บอกเลยว่า
ครับ รับได้
คุณ ทลายความคิดอันนั้นออกไปได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ตอนเนี้ยมันมี question อยู่อย่างหนึ่งก็คือด้าน distortion ด้วยความที่ตอนเนี้ยเราถ่ายกันก่อนเปิดตัวเนาะ distortion มันก็เลยยังไม่ทำงาน
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องคืออันนี้นาเบิร์ตต้องพูดก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ข้อเสียนะคือโดยปกติของเลนส์รุ่นใหม่ๆที่มีการเปิดตัวนะครับมันจะยังไม่มีในส่วนตัวเลนส์
มันก็เลย ครับ
correction ออกมาให้แก้นะครับผมซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอการอัปเดตจากทางโปรแกรมอย่างเช่น
ใช่
Adobe RAW หรือจากทาง
ใช่
Lightroom อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ขออนุญาตเสริมครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกนิดนึงครับว่าในพวกของการใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในการแก้ไขเลนส์ทุกตัวมันมีหมด
ใช่
ใช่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 
นะครับเพียงแต่ว่าเลนส์ที่ออกมานานแล้วซอฟต์แวร์ก็ได้รับการปรับปรุงพัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเป็นเลนส์ที่ออกมาใหม่อย่างนี้
ใช่ครับผม
บางครั้งมันอาจจะยังไม่100%ดี เราก็ต้องให้ความแฟร์กันนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องรอดูช่วงที่ออกไปเป็นเฟิร์มแวร์ที่พร้อมให้เราใช้งาน
อ่า ครับผม ในมุมมองของพี่ปั๊บบ้างนะครับผมหลังจากที่
ครับ
ได้ลองเจ้า 50 Sigma 1.2 รุ่นนี้พี่ปั๊บมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผม
ต้องบอกก่อนว่าผมได้ลองเมาส์เจ้าตัว Sigma 50 1.2 ตัวเนี้ยกับSony Alpha 7 Mark IV
ครับ
นะครับซึ่งจะแตกต่างกันนิดนึง
ครับผม
ในเรื่องการจับถือนะครับผมว่าโอเค
ครับ
ไม่มีประเด็นนะครับเพราะว่าด้วย
ครับ
grip ด้วยขนาดเลนส์ด้วยน้ำหนักอะไรมันคือค่อนข้างโอเค
ครับ
มีความรู้สึกว่าอาจจะเบากว่า GM เล็กน้อย
ครับ
นะครับอันนี้ต้องดูตัวเลขอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างแต่เรื่องการจับถือเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เรื่องสวิตช์ต่างๆนะครับเรื่องปุ่มแบบคลิกล็อกพวกเป็นคลิกอะไรพวกนี้มาค่อนข้างครบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัวปุ่ม custom ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับเข้ามาก็คือพูดง่ายคือครบแหละนะครับแล้วก็ Aperture Ring มาก็อันนี้ดีเหมือนกันอันนี้ผมชอบ
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคุณภาพอย่างที่น้องเฟิร์สบอกคือเหมือนกันว่า มันจะให้ภาพที่contrast ค่อนข้างจัดกว่า GM ที่เป็น 1.2 นิดนึงจะไปคล้ายกับตัว
ครับ
1.4 นะครับอันนี้เห็นเหมือนกันเรื่องโฟกัสความไวอะไรต่ออะไรเท่าที่ใช้ถึงแม้เดาว่ามันจะยังไม่เป็นเฟิร์มแวร์ตัวเปิดขายปัจจุบันนะครับแต่ว่าความไวหรืออะไรเนี่ยก็ตอบโจทย์ใช้งานได้เลยทีเดียว
ครับผม ครับผม
นะครับสำหรับเจ้าตัว GM 50 1.2 DG DN Art ตัวนี้
ครับผม
นะครับ
ซึ่งจะ Sigma ก็ดีหรือจะเป็นเลนส์ค่ายก็ดีนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็น เลนส์ที่มี ข้อดีของมันแล้วก็ถ้าคุณเอาไปใช้งานได้ถูกต้องตามลักษณะของการใช้งานของเขาคุณจะสามารถดึงศักยภาพออกมาได้ถึงขีดสุดของเขาแน่นอนครับ
ครับ ครับ
1.2 คุณหน้าที่หลักๆของเขาคือการถ่าย portrait หรือการถ่ายภาพในสภาวะ low light ซึ่งมันจะทำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องดัน ISO สูงๆเพื่อที่จะให้มี speed shutter ที่แบบมันพอถือที่จะไม่ทำให้ภาพมันสั่น
ไม่สั่น ครับ
อะไรประมาณนั้นได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าใครนะครับผมสนใจเจ้า Sigma รุ่นนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาอุดหนุนกับพวกเราที่ร้านกล้องสีชมพูได้ด้วยเช่นกันนะครับผมและก็เร็วๆนี้จะมีงาน Zoom Camera Fair นะครับผมซึ่งนาเบิร์ตก็จะฝากอย่างเงี้ยอยู่ในทุกๆคลิปนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปเจอพวกเราได้ที่งาน Zoom Camera Fair นะ
เดี๋ยว
สุดท้ายนะครับผม ขอน้องเฟิร์สแล้วก็พี่ปั๊บฝากผลงานแล้วก็ช่องทางติดตามไว้ด้วยนะครับผมเริ่มจากน้องเฟิร์สก่อนเลยครับผม
ได้ครับโอเคครับก็หลักๆก็ติดตามผมครับได้ทาง Facebook เนาะ The P Photo นะครับแล้วก็ช่อง YouTube The P Channel ครับ
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็ของพี่ปั๊บครับผม
ครับผม
ของผมก็เช่นเดียวกันครับใน YouTube ครับก็ไปกับปั๊บนะครับแล้วก็เพจใน Facebook ก็ไปกับปั๊บเหมือนกันครับยังไงฝากไว้ด้วยครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราทั้ง3คนนะครับผมทั้งน้าเบิร์ต น้องเฟิร์สแล้วก็พี่ปั๊บนะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นรีวิวหรือเป็นการแนะนำอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในช่องทาง YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาย
แบบพี่ทวีพงษ์อ่ะปึ๊บแล้วก็อย่างนี้
เดินเลยมาเดินมาเลยเดินมาเลย
อุ้ย
เอาเดินมาเดินมาไม่ไรอันนี้ลองเทคแล้วมา เอาเลยลูกอยากเล่นอะไรกันหลังเลนเอาเลยนั่นแหละเล่นก็แล้วมันก็เอาหลุดแล้วแม่งก็หลุดเฟรมกูด้วย